ท่านนายพลตรี หลวงพิบูลสงคราม นายกรัฐมนตรีและรัฐมนตรีว่าการกระทรวงกลาโหม ได้เป็นผู้นำ นายทหารทั้งหมด ทำการนมัสการพระพุทธรูป เมื่อได้ทำการนมัสการพระพุทธรูปแล้ว นายพลตรี หลวงสวัสดิ์รณรงค์นายพลตรี พระยาศักดาดุลยฤทธิ์ นายพลเรือตรี พระยาวิจารณ์จักรกิจ นายพลอากาศตรี พระเวชยันต์รังสฤษดิ์ นายพลตำรวจตรี พระรามอินทรา นายพลตรี พระยาภัยสงคราม นายพลเรือตรี หลวงเจริญราชนาวา นายพลอากาศตรี พระสินสัตราคม นายพลตรี พระรณรัตน์วิภากิจ นายพลเรือตรีหลวง นาวาวิจิตร นายพลอากาศตรี หลวงอาทึกเทวเดช นายพลตรี พระสุริยสัตว์